สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะที่แถวอุดรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้ผมอยู่ในดงปลากายนะฮะ แต่ผมไม่ยิงครับมันไร้สาระ ผมมาเฝ้า ผมมาเฝ้าลุมปลานิลอยู่ เดี๋ยวให้ดูปลากาย ผมจะหาว่าผมโม้นะ ผมยิงเป็นร้อยๆรอบแล้วครับตรงนี้นะ หมายสวยครับรู้ไหมชะโดนะครับกายนะยี่สก นู่นนู่นนะเบลเลอร์เลยนะเห็นไหม นู่นนะ กลางนั่นนะ โอ้ตัวเองอยู่นะขาวๆโบ๊ะอยู่นะมานี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่นะ <laughs> ผมเหนื่อยใจแล้วครับกับไอ้พวกไอ้กายนี่นะแต่ว่า อุเล่ผมหนูหนูเห็นไหมเห็นไหม ตัวนี้จะฝูโอ้ยบ่อนี้ฝูงนี่เยอะครับ คือกายไซส์ห้าโลขึ้นนี่นะ นั่นเห็นไหม ไซส์ห้าโลขึ้นเนี่ยคือไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวนะครับบ่อนี้ แดดสายๆก่อนนะฮะรอแดดออกก่อน ผมเตรียมของมาแล้วไอ้นู่น วางบนบ่อรถนะ มันต้องจู่โจมใต้น้ำนะครับปลากายนะ เนี่ยผมเฝ้าหลุมปลานิลอยู่ข้างล่างเนี่ย ไอ้กายช่างมันเถอะผมเห็นจนชินแล้วคนอื่นอาจจะตื่นเต้นนะแต่ผมนี่ มันไร้สาระไปแล้ว <laughs> ยิงไม่เคยโดน ใคร อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะจะมานะฮะ จะมาลองฝีมือนะครับไม่ใช่ปลากายอย่างเดียวนะมีมีปลาอื่นไปปลานิลปลาชะโดชะโดเยอะ นะครับ หมาย เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีนะครับนู่นนู่นไป คือรวมๆแล้วประมาณสัก เกือบห้าร้อยไร่นะครับ น้ำที่ยิงเนี่ยแต่มันแยกกันอยู่นะฮะบ่อไอ้อย่างเนี้ยก็เป็นประมาณ อย่างนี้ก็ประมาณสัก นู่นโอ้โหนี่คุณเป็นคู่เลยครับนู่นเห็นไหม บ่อนี้หลุมนี้อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก เกือบยี่สิบไร่นะฮะ เนี่ย ผมเบื่อจะกินกันแล้วนะครับปลาแถวนี้ ก็ถ้าจะมากันเดี๋ยวผมจะเป็นไกด์นะครับ ติดต่อได้เลยนะฮะอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคลิป จังหวะได้ยิงปลานิลให้ดูกันเนาะ โอเคครับ